สวัสดีครับ FC Fanpage Captain MUAL2027 มารับชมเครื่องบิน landing ที่สนามบินเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับ นักบินมองไม่เห็นสนามบินนะครับ มาดูซิว่าจะสามารถ ลงได้ไหม ตอนนี้กำลัง มองหาสนามบินอยู่ น้ำมันก็จะหมดด้วยนะครับ สถานการณ์คล้ายๆเจจูตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมเข้าใจนักบินแล้วว่าทำไมถึงลงแบบนั้นเลย เพราะว่าไม่มีโอกาสให้ตัดสินใจครับ น้ำมันก็ใกล้จะหมด ล้อก็ไม่กลาง แต่อันนี้ล้อกลางครับ ลงนอกรันเวย์ไปแล้ว พยายามเข้ามาในรันเวย์ให้ได้ เข้ามาแล้วก็ยังออกนอกรันเวย์อีกครับ ยังไม่หมดความพยายามครับ พยายามหันหัวเข้ามาในรันเวย์จนได้ครับ ผลสุดท้ายสายการบินนี้รอดครับไม่ตาย ถือว่าโชคดีนะครับ โชคดีของสายการบิน ยูโรวิง และก็โชคดีของผู้โดยสาร ที่นักบินตัดสินใจ เอาเครื่องมาลงและปลอดภัยนะครับ คราวนี้มาดูในมุมมองของผู้โดยสารบ้างครับ เครื่องยนต์บอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เครื่องยนต์ซ้ายดับไปแล้ว เนื่องจากว่าน้ำมันหมด กัปตันก็เลยต้อง ดับเครื่องยนต์ไปหนึ่งเครื่อง เพื่อจะให้มีน้ำมันสามารถเดินทางมาถึงสนามบิน ปลายทางได้ แล้วก็ทัศนวิสัยค่อนข้างเลวนะครับ แต่ที่เห็นนี่ผมปรับ สภาพอากาศให้มันดูดีขึ้นแล้ว แต่เมื่อสักครู่ที่ landing เนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยครับ นักบินไม่รู้จะทำไงแล้วต้องตัดสินใจเอาเครื่องลง เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะรอดหรือจะร่วง สนามบินอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ชื่อสนามบินเบิร์น ถ้าท่านเป็นผู้โดยสารท่านจะ รู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ เครื่องลงแบบนี้ นักบินพยายามจะ landing สภาพอากาศ แย่กว่านี้นะครับ มองอะไรไม่เห็น มองเห็นแค่ลางๆเท่านั้นเอง ทัศนวิสัยต่ำกว่า 300 เมตรเอง ลงแล้วครับลงแล้ว ยังลงไม่ได้ นักบินพยายามจะลงเยอะโอ้โหออกนอกรันเวย์ครับ พยายามขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง เลี้ยวขวาหารันเวย์จนเจอลงได้ไหม ลงได้ครับ ด้วยความ น่าจะปลอดภัยนะ เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งมุมนะครับมุมขวาบ้าง
Valid airport data at this position.
ครับคราวนี้เรามา ดูมุม
Services are not available.
ปีกขวาบ้างนะครับ ในมุมมองของผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านขวา ของเครื่องบินลำนี้ เครื่องยนต์ซ้ายดับไปแล้วหนึ่งเครื่อง ทัศนวิสัยต่ำกว่า 300 เมตรนะครับ นักบินน่าจะมองไม่เห็น รันเวย์แต่เนื่องจากว่าเครื่องยนต์ซ้ายดับ น้ำมันหมด นักบินก็เลยต้องตัดสินใจเอาเครื่องลงครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูในมุมมองของนักบินที่ทัศนวิสัย ต่ำกว่า 300 เมตรนะครับว่า ถ้าท่านเป็นนักบินท่านจะทำยังไง ลงแล้วนะครับแต่ลงออกนอกรันเวย์นักบินก็พยายาม กระแทกหนึ่งทีแล้วก็พยายามเลี้ยวลงรันเวย์จนได้ครับ แต่ไม่รู้ว่ามีผู้โดยสารบาดเจ็บคอเคล็ดกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจดูอีกทีนะครับว่า ทุกคนปลอดภัยดีไหม ตอนนี้มาดูในมุมมองของ นักบินบ้างนะครับ ในห้อง นักบิน ดูซิว่า จะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างถ้าท่านเป็นนักบินนะครับ น้ำมัน หมดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ซ้ายดับ ทัศนวิสัย แย่มากขนาดนี้มาดูซิว่านักบินจะสามารถ นำเครื่องลงได้ไหมครับ ภายในคอกพิทแปรปรวนไปหมดนะครับ อุปกรณ์ในการนำร่องก็ มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ นักบินต้องใช้เสี่ยงดวงกันแล้ว แอร์โฮสเตสร้องเพลงว่าเสี่ยงดวงไปถึงซาอุแล้ว ดูครับมองแทบไม่เห็นสนามบินเห็นแล้วครับพยายามลงพยายามลงลงนอกรันเวย์อุ้ยกระแทกเครื่องลอยไปบนอากาศอีกทีนึง นักบินพยายามลงบนรันเวย์อีกครั้งนึงครับ อัพเข้าไปปรากฏว่าออกนอกรันเวย์ถีบ rudder ขวา เพื่อเข้ามาหารันเวย์ให้ได้ครับ สุดท้าย สามารถอยู่บนรันเวย์ได้จนรอดนะครับ มีผู้โดยสารบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ นักบินคอเคล็ด อันนี้เป็นเกมนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วอย่าดราม่าครับ ดูเพื่อความ บันเทิง แล้วก็มาดูว่าถ้าเราเกิดสถานการณ์จริงแบบเนี้ย นักบินเขาจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรนะครับ วันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ